ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตช่องนิดนึงเนาะ โอ้หลังจากไม่ได้ลงคลิปนานเลยช่องนี้ ช่องนี้ไม่ได้ลงคลิปน่าจะเป็นปีได้นะผม เพราะว่าผมมีหลายช่องเนาะ นี่ก็มาถ่าย ไก่ให้ดูเนาะ คือไก่ช่วงนี้ไม่มีผมก็เลยเอ่อไม่ได้แบ่งเนาะ ไม่ได้เอามาแบ่งในช่องนี้ ก็จะมีประเภทแบบว่า ยังไม่ค่อยเต็มหนุ่มดีสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดู อ่า เนี่ย ไก่ก็จะประมาณนี้ไก่ไม่ค่อยเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่น อ่า รุ่นรุ่นแบบนี้ครับผมเนี่ย นี่จะเป็นรุ่นรุ่นแบบนี้มีอยู่ ชำไว้ ชำรอเนาะ อันนี้ก็เป็นถ่ายแล้วช่วงถ่ายขน อันนี้เป็นก๋อยหรอก อันนี้ก็จะส่งเย็นนี้แหละ ไปให้ทำเอาไปทำพ่อ พ่อไก่ทางภาคเหนือ เนี่ย รุ่นรุ่น หกเดือน มีห้าเดือนหกเดือนเนี่ย ตัวนี้ก็ไปแล้ว ไปจังหวัด สุรินทร์ ก็ ไก่ไม่ค่อยได้มีเนาะ นี่ก็ไป สุรินทร์ ฝากก๋อยเหมือนกันเนี่ยไม่ค่อยมีอย่างนี้ก็เป็นพ่อ พ่อพันธุ์ ผมก็ ทำลูกทำลูกอยู่เร่งทำลูกส่งให้ คนที่จองอยู่ ก็ประมาณนี้เนาะ ที่ว่าไม่ได้มาอัปเดตช่องนี้เลยสักทีก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ข้างนอกก็จะเป็นรุ่นๆพวกนี้ แปดเก้าตัวเนี่ยรุ่นๆพวกนี้แปดเก้าตัว อยู่ข้างนอก ก็เลย นี่ก็มาถ่ายให้ดูคร่าวๆเนาะถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆอืม พวกไหนเลี้ยงได้ตัวเลี้ยงได้ผมก็ส่งอ่าส่งไปให้ พ่อเลี้ยงเข้าคอร์สเลี้ยง ก็เลยยังไม่มีมามาแบ่งแบ่งแบบพิเศษเนาะไม่มีแบ่งพิเศษในช่องนี้ ส่วนใหญ่จะเอ่อ จะไปอัปเดตอยู่ในช่องหลักช่องนี้เป็นช่องรองผมก็ไม่ค่อยได้อัปเดตสักเท่าไหร่ ก็วันนี้ก็มาลงหน่อยนึง <laughs> เป็นปีแล้วมั้งเนี่ยช่องนี้ เดี๋ยวก็ อืมเดี๋ยวผมจะหา หามาลงให้พิเศษสักตัวแล้วกันเพื่ออัปเดตช่องเนาะอันนี้ก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆไปก่อนครับผม